ประสบการณ์ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผู้หญิงคนนี้ได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานและมีความจำเป็นต้องเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ เธอบอกว่าโดยประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเธอเป็นคนที่เข้าพักโรงแรมมาหลากหลายที่นะครับแต่ก็ไม่เคยได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่น่ากลัวหรือสยองขวัญแต่อย่างใด แต่ที่โรงแรมแห่งนี้มันแตกต่างออกไปครับ เพราะตลอด2 คืนที่พักอยู่ที่นั่นเธอได้พบกับเรื่องราวบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เป็นเรื่องราวสุดน่ากลัวที่เล่าให้ใครฟังแล้วก็ต้องขนลุกอย่างแน่นอน แค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณเมย์นะครับ และอีกเช่นเดิมครับเรามีเพื่อนๆมากมายหลายคนเลยครับที่ถนัดในการถ่ายทอด เขียนอีเมลบอกเล่าประสบการณ์มาได้ดีมากๆในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่อีเมลของคุณเมย์ดำเนินเรื่องได้สนุกและน่าตื่นเต้น ผมจึงขออนุญาตถ่ายทอดในมุมมองของคุณเมย์ให้เพื่อนๆฟังกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อนๆจะได้รู้สึกอินกับเนื้อหาและนึกภาพตามได้โดยง่าย ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเมย์นะคะ อายุ 29 ปี อยากจะเล่าเหตุการณ์หลอนๆที่ได้พบเจอมากับตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อแค่2 เดือนที่ผ่านมาเท่านั้น ขอเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วดิฉันเป็นคนที่ไม่กลัวผีค่ะ เชื่อเรื่องแบบนี้อยู่เหมือนกัน แต่ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยพบเจอและไม่คิดอยากจะเจอด้วยค่ะ ซึ่งโดยหน้าที่การงานแล้วทำให้ตัวดิฉันเองมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ ซึ่งการทำงานในทุกครั้งก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าพักตามโรงแรม เคยพบเจอกับเรื่องแปลกๆอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะมองว่าตัวเองคิดมากไปมากกว่า ยกเว้นแต่ประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ ที่มันหาคำอธิบายไม่ได้ว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรกันแน่ ขอเริ่มต้นเล่าให้ฟังกันเลยนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะดิฉันถูกส่งไปทำงานแทนหัวหน้า เป็นการประชุมจัดขึ้นที่ต่างจังหวัด แต่ไม่ขอระบุสถานที่นะคะ ขอบอกเพียงแค่ว่า เป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ ดิฉันถูกมอบหมายให้ไปประชุมแทนแบบกระชั้นชิดมากๆ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อน ก็เลยทำให้ตกหล่น ทำให้ไม่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า ดิฉันเลยมีความจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาหน้างาน ต้องหาที่พักเองอย่างเร่งด่วน แต่ด้วยงบประมาณที่ทางบริษัทได้กำหนดไว้ มันมีค่อนข้างจะจำกัด มันก็เลยทำให้ตัวเลือกมีน้อยซะเหลือเกิน สิ่งเดียวที่พอจะทำได้ นั่นก็คือการไล่เปิดเว็บไซต์ ดูราคาและที่ตั้งเอา ขอแบบอยู่ใกล้กับสถานที่ประชุมและราคาไม่แพงจนเกินไป จนสุดท้ายแล้วดิฉันก็ได้ไปพบกับโรงแรมที่หนึ่ง เป็นโรงแรมเก่าขนาดกลาง มีรีวิวของผู้เข้าพัก บอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่สะอาด เงียบและเหมาะกับการเข้าพักเพียงคนเดียว หลังจากที่พิจารณาแล้วคิดว่าที่นี่น่าจะเหมาะกับตัวเอง ดิฉันจึงตัดสินใจที่จะตกลงจองในทันที โรงแรมแห่งนี้เป็นอาคารความสูง 4 ชั้น ถ้ามองจากภายนอกก็จะพบว่า สีของตัวอาคารค่อนข้างจะซีดจาง ด้านหน้ามีป้ายไฟรุ่นเก่าที่กระพริบติดติดดับดับ ล็อบบี้ขนาดเล็ก มีเคาน์เตอร์ไม้เคลือบเงาที่เห็นรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งาน โซฟาหนังสีเข้มขาดตามมุม ทีวีเครื่องเก่าถูกเปิดข่าวทิ้งเอาไว้เพื่อไม่ให้บรรยากาศเงียบมากจนเกินไป กลิ่นในอากาศเป็นกลิ่นผสมระหว่างน้ำยาถูพื้นกับไม้เก่าๆ พนักงานผู้หญิงต้อนรับทักทายด้วยความสุภาพ ถามชื่อของลูกค้าพร้อมทั้งยื่นสมุดลงทะเบียนมาให้กรอก หลังจากที่ตรวจสอบข้อมูลกันเสร็จเรียบร้อย พนักงานคนนั้นก็ยื่นแผ่นป้ายพลาสติกที่มีกุญแจห้อยอยู่มาให้ พร้อมทั้งบอกว่า ห้องอยู่ชั้น 3 นะคะ ลิฟต์อยู่ทางด้านข้าง เดินตรงไปซ้ายมือค่ะ ในตอนที่เข้าไปเช็คอินดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าด้วยประสบการณ์การเข้าพักโรงแรมมาก็หลากหลายที่ เคยเข้ามาหมดแล้ว ตั้งแต่โรงแรมราคาถูกจนไปถึงโรงแรม 5 ดาว มันก็เลยทำให้ที่นี่ก็ไม่ได้ดูแปลกใหม่สำหรับดิฉันสักเท่าไหร่ ลิฟต์ตัวเก่าส่งเสียงเอียดอาร์ตตลอดเวลาที่ใช้งาน หลังจากที่ยืนอยู่ในนั้นได้สักพัก ประตูลิฟต์ก็เปิดออกที่ชั้น 3 ทางเดินชั้น 3 นี้เงียบสงบกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยค่ะ หลอดนีออนสีเหลืองถูกเปิดทิ้งเอาไว้ดวงเว้นดวงเพื่อการประหยัดไฟ ที่ทางเดินของชั้นนี้ทุกอย่างก็ดูเก่าไม่ต่างจากล็อบบี้สักเท่าไหร่ ประตูห้องแต่ละบานเป็นไม้ถูกทาด้วยสีเข้ม มีแผ่นป้ายโลหะติดอยู่บนประตูอย่างชัดเจนเพื่อบ่งบอกเลขห้อง ดิฉันก็เดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ จนไปหยุดอยู่ที่หน้าห้องพักของตัวเอง เป็นห้องรองสุดท้ายใกล้กับบันไดหนีไฟ แต่ในจังหวะที่เดินไปถึง สายตาก็ได้พบเห็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันแปลกค่ะ ห้องสุดท้ายที่อยู่ติดกันเป็นเพียงห้องเดียวที่มีการคล้องแม่กุญแจจากด้านนอก แถมบนบานประตูยังว่างเปล่า หมายเลขห้องถูกถอดออกไปแล้ว เมื่อเห็นแบบนั้นมันทำให้ดิฉันสะดุดตาและก็สะดุดใจขึ้นมาแบบแปลกๆ แต่อีกมุมหนึ่งก็ได้แต่คิดปลอบใจตัวเอง ว่าถือเป็นโชคดีมากๆ ที่ห้องข้างๆมันไม่ใช่ห้องพัก ตอนกลางคืนจะได้นอนหลับสบาย ไม่มีใครคอยส่งเสียงดังรบกวน ความคิดนี้ทำให้ดิฉันเลิกคิดเรื่องอื่นไปในทันที หลังจากนั้นก็ใช้กุญแจที่มีอยู่ในมือไขเปิดเข้าไปในห้อง ห้องพัก2คืนต่อจากนี้เป็นห้องพักกลางเก่ากลางใหม่ ภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นผ้าซักสะอาดปนกับกลิ่นเฟอร์นิเจอร์เก่า เตียงใหญ่ถูกปูไว้อย่างเรียบตึงด้วยผ้าขาว กรอบหัวเตียงเป็นไม้ สองฝั่งด้านซ้ายและขวามีโคมไฟหัวเตียงที่ให้ความสว่างเป็นแสงโทนเหลือง ผ้าม่านสีครีมซีดปิดแนบกับหน้าต่าง ทีวีจอนูนเครื่องเก่าบ่งบอกถึงอายุของห้องพักนี้ได้เป็นอย่างดี เมื่อเปิดน้ำในห้องน้ำก็พบว่า แรงดันน้ำแรงพอใช้ได้ไม่มีปัญหา ห้องน้ำถูกปูกระเบื้องสีเทาอมเขียว มีคราบจางๆตามมุม ถึงแม้ทุกอย่างอาจจะดูเก่าไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็สะอาดกว่าที่คิด หลังจากที่จัดการทุกอย่างให้เข้าที่ ดิฉันก็เริ่มต้นทำงานในทันที ตรวจเช็คเอกสาร ดูสไลด์หัวข้อการประชุม จนเมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงกลางดึก ก็ทำธุระส่วนตัวแล้วก็รีบเข้านอน เวลาในตอนนั้นเป็นเวลาช่วง5 ทุ่มกว่าๆหลังจากที่ปิดไฟและทิ้งตัวลงนอนบนเตียงได้ไม่นาน จังหวะที่เคลิ้มๆกำลังจะหลับอยู่นั้น ดิฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังแทรกขึ้นมาในความเงียบ เป็นเสียงร้องไห้ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดังขึ้นมาเบาๆดิฉันนอนฟังเสียงนั้นจนแน่ใจว่ามันไม่ใช่เสียงทีวี ไม่ใช่เสียงคนพูดคุยกัน แต่เป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่มีจังหวะขึ้นลงเหมือนคนหายใจติดติดขัดขัด เสียงนั้นดังลอดมาจากกำแพงห้องที่อยู่ติดกัน ซึ่งในตอนแรกดิฉันเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะคะ คิดว่าบางทีอาจจะดังมาจากห้องของแขกคนอื่นๆที่อยู่ชั้นถัดไป และเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะเงียบไปเอง แต่หลังจากที่นอนฟังเสียงนั้นอยู่เกือบ10 นาที เสียงร้องไห้ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะเงียบลง และมันก็ทำให้ดิฉันมั่นใจว่าเสียงนั้นมันดังมาจากห้องสุดท้าย ห้องที่อยู่ติดกันอย่างแน่นอน ด้วยความกังวลมันก็เลยทำให้ดิฉันตัดสินใจลุกขึ้นมานั่ง ลังเลว่าจะโทรลงไปแจ้งที่ฟอนต์ดีไหม ใจหนึ่งก็อยากโทรนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าจะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเข้า ในเมื่อไม่รู้จะทำยังไง ดิฉันจึงตัดสินใจล้มตัวลงนอนและหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัว เช้าวันต่อมาช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้า หลังจากที่ตื่นและทำธุระส่วนตัวเสร็จหมดเรียบร้อย ดิฉันก็รีบคว้ากระเป๋าและเอกสารที่จำเป็น เดินออกจากห้องพัก ลงไปที่ล็อบบี้เพื่อไปเข้าร่วมประชุม ซึ่งตามปกติแล้วนิสัยส่วนตัวจะเป็นคนที่ชอบฝากกุญแจไว้ที่โรงแรมเสมอ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งในจังหวะที่เอากุญแจไปฝากนั้น ดิฉันก็เลยถือโอกาสสอบถามกับทางพนักงาน ว่าห้องที่อยู่ติดกัน ห้องที่มันไม่มีหมายเลข ลูกค้าคนที่เข้าพักเมื่อคืน เธอร้องไห้เสียงดังมากๆเลย มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่พนักงานรับกุญแจไปและดูเลขห้อง สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปในทันที เธอดูตื่นตกใจ แต่ก็พยายามนิ่งสงบ เธอยิ้มและตอบกลับมาอย่างสุภาพว่า ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวทางโรงแรมจะตรวจสอบให้ค่ะ คำตอบนั้นทำให้ดิฉันไม่ได้คิดอะไร ได้แต่พยักหน้ารับ หลังจากนั้นก็เดินตรงไปที่รถและออกไปประชุม การประชุมในวันนั้นเนื้อหาค่อนข้างจะเข้มข้นเลยค่ะ มีเรื่องงานที่ต้องลงรายละเอียดกันมาก ทำให้ดิฉันเองลืมเรื่องเมื่อคืนไปซะสนิท ใช้เวลาอยู่ที่นั่นตลอดทั้งวัน กว่าที่จะได้กลับมาที่โรงแรมก็เป็นช่วงพลบค่ำแล้ว ดิฉันรับกุญแจที่ล็อบบี้แล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องตามปกติ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะตอนที่ไขกุญแจเข้าห้องนั้น ดิฉันยังคงสังเกตเห็นได้ว่า แม่กุญแจที่ล็อกอยู่ที่หน้าห้องข้างๆมันยังคงถูกล็อกห้อยไว้อยู่ที่เดิม ไม่มีการไขเปิดแต่อย่างใด มันก็เลยทำให้ดิฉันเริ่มที่จะไม่มั่นใจแล้วค่ะ ว่าเสียงที่ได้ยินมันดังมาจากห้องข้างๆจริงหรือเปล่า แต่ด้วยความเหนื่อยล้าดิฉันเองก็ไม่อยากจะคิดอะไรมากนะคะ เปิดประตูเข้าห้องทำธุระส่วนตัว หลังจากนั้นก็เข้านอนในช่วงเวลาเกือบเที่ยงคืน ในคืนนั้นดิฉันปิดไฟในห้องไว้ทุกดวง เหลือเพียงแค่โคมไฟหัวเตียงเปิดไว้ดวงเดียวเท่านั้น ทุกอย่างเงียบสงัด จนได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานอยู่ตลอดเวลา และเหมือนเดิมเหมือนเช่นเมื่อวาน ในจังหวะที่ดิฉันเคลิ้มเคลิ้มเหมือนจะหลับนั้น เสียงเดิมก็กลับขึ้นมาดังอีกครั้ง เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของผู้หญิงคนนั้นดังเบาๆลอดเข้ามาในห้อง ซึ่งในคืนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เสียงร้องไห้นะคะ แต่มันตามมาด้วยเสียงตบกำแพงเบาๆ คล้ายกับคนพยายามเรียก หรือว่าส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ทั้งหมดที่ได้ยินมันทำให้ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเจอกับอะไรอยู่กันแน่ ดิฉันจึงตัดสินใจค่อยๆลุกขึ้นจากเตียง ก้าวเท้าเดินอย่างแผ่วเบา ตรงไปชิดติดกับกำแพง และค่อยๆใช้หูแนบลงไปกับผนัง เพื่อฟังเสียงทุกอย่างให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่า หลังจากที่หูแตะโดนกับผนัง เสียงทุกอย่างมันก็เงียบลงในทันที ทุกอย่างหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดิฉันเองยังคงตั้งใจฟังต่อไป พยายามทำตัวให้เงียบมากที่สุด เพราะอยากจะรู้ให้ได้ว่ามันเป็นเสียงของอะไร และในตอนนั้นเองค่ะ เรื่องที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะมีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนใส่กำแพงจากฝั่งตรงข้ามขึ้นมาว่า มึงแอบฟังอะไร มันทำให้ดิฉันสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ กระโดดถอยหลังจนเกือบสะดุดกับเก้าอี้ และล้มลงบนเตียงอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ในตอนนั้นดิฉันขนลุก ตัวสั่นไปหมด บอกไม่ถูกว่าตัวเองรู้สึกยังไง รู้เพียงแค่ว่าตกใจ หวาดกลัว จนต้องเปิดไฟให้สว่างทั้งห้อง เปิดทีวีให้มีเสียงเป็นเพื่อน และนอนคุมโปงอยู่แบบนั้น จนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เช้าวันต่อมาด้วยความสงสัยและอยากรู้นะคะ ดิฉันจึงรีบเก็บข้าวของทุกอย่างเพื่อเตรียมตัวจะเช็คเอาท์ เดินออกจากห้อง เดินลงบันไดตรงกลาง ตัดสินใจจะไม่ใช้ลิฟต์ เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยอาจจะได้พบเจอกับพนักงานเข้าโดยบังเอิญ และคงมีโอกาสได้พูดคุยแบบส่วนตัว แล้วมันก็ตรงตามที่ดิฉันได้คาดการเอาไว้ เพราะดิฉันเองได้พบเจอกับแม่บ้านที่กำลังทำความสะอาดอยู่พอดี แม่บ้านหญิงวัยกลางคนที่หน้าตาดูอ่อนโยน ถึงแม้ว่าในใจอาจจะยังลังเลอยู่นิดหน่อย แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจถามออกไปตามตรงด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูสุภาพที่สุด ขอโทษนะคะ หนูสอบถามอะไรหน่อย ห้องริมสุดของชั้น3นะคะ ห้องที่ไม่มีหมายเลขบนประตู มันคือห้องอะไรเหรอคะ สิ้นสุดคำถามแม่บ้านก็เงียบไปทันที เธอก้มหน้าลงเหมือนกำลังชั่งใจ แต่สุดท้ายก็เงยหน้าขึ้นมา และตอบช้าๆเพียงแค่ว่า ลูกค้าเจออะไรมาหรือเปล่าคะ ทำให้หลังจากนั้นดิฉันจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดที่ตัวเองเจอให้กับคุณป้าแม่บ้านฟัง คุณป้าฟังเรื่องทั้งหมดด้วยสีหน้าที่ดูเรียบเฉย ก่อนที่จะตัดสินใจเล่าให้ฟังว่า ห้องนั้นไม่มีคนอยู่หรอกค่ะ เพราะมันเป็นห้องที่เคยเกิดเหตุมาก่อน มีผู้หญิงที่มาพักคนเดียวถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง กว่าที่จะมีคนเข้าไปพบก็2 วันต่อมาแล้ว เพราะว่าพนักงานสังเกตว่าทำไมลูกค้าไม่ลงมาเช็คเอาท์ก็เลยเปิดเข้าไปดู หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ตามจับคนร้ายได้ในภายหลัง พบว่าเป็นแฟนเก่าของเธอเป็นคนลงมือทำ หลังจากที่เกิดเรื่องทางโรงแรมตัดสินใจปิดห้องนี้ไว้ไม่ได้เปิดให้ใช้งาน แต่ก็มีแขกหลายๆคนที่เข้าพักห้องติดกัน มักจะมาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ว่าพวกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังลอดมาจากห้องข้างๆ แล้วก็ต้องมาตกใจในภายหลัง เพราะรู้ว่าห้องนั้นเป็นห้องปิดที่ไม่ได้เปิดให้เข้าพักแต่อย่างใด สิ่งที่คุณป้าเล่าให้ฟังมันทำให้ดิฉันขนลุกไปทั้งตัว ดิฉันรีบขอบคุณแม่บ้าน เช็คเอาท์ที่ล็อบบี้ และรีบขับรถออกมาจากโรงแรมแห่งนั้นทันที สิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงแรมแห่งนั้นมันทำให้ดิฉันเป็นคนหวาดระแวง กลัวห้องพักที่ดูผิดปกติจากห้องอื่นๆ และถ้ามีโอกาสเจอห้องแบบนั้นอีก ดิฉันก็จะรีบเปลี่ยนห้องพัก หรือไม่ก็เปลี่ยนโรงแรมไปเลย เพราะกลัวว่าตัวเองจะได้พบเจอกับเหตุการณ์สุดน่ากลัว เหมือนอย่างค่ำคืนนั้นอีก ก็เป็นได้ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณเมย์มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวของคุณเมย์น่ากลัวและขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเรื่องราวของคุณเมย์เรื่องนี้นั้นเธอสามารถเรียบเรียงเนื้อหาได้เป็นอย่างดีเลยครับ ฟังแล้วนึกภาพตามได้อย่างชัดเจน ใช้ถ้อยคำที่เรียบง่ายฟังแล้วเข้าใจได้ในทันที ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ถ่ายทอดเรื่องออกมาได้ดีมากๆเลย และถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นทั้งสองคืนเลยดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่อาจจะไม่ได้พบเจอเป็นตัวเป็นตนแต่ถ้านึกภาพตามความรู้สึกตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เรื่องของคุณเมย์มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับพวกเราทุกคนเลยนะครับ มันน่ากลัวและน่าขนลุกยังบอกไม่ถูกเลย เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างน่ากลัวหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญและอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับกังวลว่าตัวเองจะถ่ายทอดออกมาได้ไม่ดีเนื้อหาอาจจะไม่ครบถ้วนไม่เป็นไรครับลองส่งมาให้ผมดูผมจะพยายามเรียบเรียงและถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุดเพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ สามารถส่งเรื่องราวของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ